夜の街前よしけぐれの乱暴どこから来たのよみすぼらしいねねうちに置いて温めてあげるよ。
ก็หนูไม่ได้ทำปะอย่ามาขึ้นเสียงกับแม่นะ ก็หนูไม่ได้ทำปะอย่ามาต่ำเสียงกับแม่นะ อย่ามาเสียงดังกับแม่นะ ก็หนูไม่ได้ทำปะ
เข้ามาได้บ่เฮ็ดจะพอได้บ่ขอสักวันได้บ่
เฮาไว้อยู่นำกันได้บ่ถ้าเจ้าคือสิหนีพอไปนำกันแล้ว fuck it all girl what's up just make
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรกินเหล้าคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวัน